สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่พี่ๆทุกท่านเด้อตอนนี้หลังคาเรากำลังแข่ง แข่งกับฝนอยู่นี่ฝั่งนี้ไม่มีฝน นี่แต่หันมาดูฝั่งนี้เนี่ยเห็นบ่เพื่อนกำลังมาแล้ว อืมฝั่งนู้นก็ล้อมมาแล้วคุณนะ นี่ ไปปักตะไคร่ให้เด้อ นี่ ตอนนี้พี่เสกนาเพียงเราก็ เร่งมือเต็มที่ นี่เห็นบ่เห็นบ่ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงให้พี่เสกหน่อยเด้อ นี่มาลุ้นมาลุ้นช่วยพี่เสกหน่อยเร็ว เสกนาเพียงเด้อนะพี่เสกนาเพียงขาสั้นเบัลลัน อย่าอย่ารู้สังกะจี เพิ่นล้อมเราไว้หมดแล้ว ข้างล่างก็เตรียมจะขึ้น นี่นู่นเตรียมพร้อม ทางนี้ก็พร้อมพร้อมที่จะตกเหมือนกัน เอาจับมาแล้ว อืม เอาแล้วพี่เสกจะยิงสว่านแล้วฝนก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้ว มาแล้วเด้พ่อลงลงเม็ดแล้วเด้ พุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ นู่นเข้ามาแล้วจ้า พุ่นน่ะ ตกแล้ว โอ้ยจังหน่อยก็บ่ได้เนาะ นี่ พี่เสกก็อยู่ด้านบนอยู่ มาแล้วฝนก็ตกแล้วเด้เนี่ย ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้ว นี่ ตอนนี้พี่ก็ขึ้นแล้ว ฝนก็ลงเม็ดแล้ว ฝนก็ลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้หลุบร่มได้เนี่ย เพราะมันลมมา มันจะไม่พัง เออหัวเด้อหัวเด้อหัวเด้อหุบล่มก่อน มาแล้วจ้า ตกแล้ว โอ้ยบ่ทันซ้ำ ตอนนี้ต้องหาที่หลบฝนกันก่อน เด้อ ขอเวลาอีกจักอัน ชั่วโมงก็บ่ได้เนาะ ก็ได้มุ่ง อืม นี่ตกแล้วจ้า ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว ไอ้ยะไอ้ยะ ผู้ใดไปปักตะไคร่คือตกไว้เนี่ยปักเบิดเดียวนึงตกแล้ววันนี้ไหม โอเคขอบคุณสำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ดูคลิปให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อและลูกๆของเรา นี่สรุปแล้วก็ ต้องภารกิจต้องชะงักก่อนเพราะฝนมา โอเคไปแล้วบ๊ายบาย